โค้ดดี้กลับมาแล้วครับ
ยืมเงินเลยจริงเหรอ
ยืมเงิน
คือทำไมทุกคนไม่จัดสรรการใช้เงินดีๆอ่ะ
ผมว่าบางทีอ่ะบางเรื่องมันแบบฉุกเฉินเข้ามา
พี่ก็เคยเข้าใจพี่ก็เคยมีช่วงเวลาที่มันฉุกเฉินแล้วพี่ก็ลำบากบางทีก็ต้องยืมเงินที่บ้านก็มีเหมือนกันแต่บางคนก็ยืมเงินหน้าให้ยืม
ครับ อืม
บางคนก็ยืมเงินหน้าให้เตะ
อืม
วันนี้นะครับเลยบอกทุกคนว่าถ้าอยากยืมเงินได้ข้อแม้ขอข้อเดียวมานั่งขอให้ถ่ายวิดีโอหน่อยเพราะว่าจะได้แชร์กับคนที่ดูอยู่ว่าทุกคนที่ยืมเงินน่ะเหตุผลในการยืมเงินมีอะไรบ้าง
<laughs> อืม ใช่แต่ละคนยืมเงินไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ถ้าอนุมัติก็ผ่านเลยให้ยืม
อ่า
อ้าวเรียกมาเลยใครก่อน
เดี๋ยวมีวันนี้มีประมาณ5 คน
เอาร้อนเงินน้อยไปหาร้อนเงินมากแล้วกันเอาเรียกมาเลยทีละคน
ได้เลย ได้เลยครับ
พี่ไม่คิดว่าเราเป็นคนร้อนเงินนะ เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมแล้วหน้าตาเราก็ดูเป็นคนบริหารจัดการการเงินได้ดีอ่ะ
ก็11 11อะค่ะที่ผ่านมาก็ เล่นไปเยอะเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น11 11ที่ผ่านมา
วู่วามไปหน่อยค่ะพี่โค้ดหลับอยู่ค่ะแล้วมันมี12ช่วงเที่ยงคืนถึงตี 2เป็น flash sale ค่ะมันจะถูกลงกว่าเดิมอีกเยอะมากเช่นหนูซื้อเครื่องดูดฝุ่นใช่ไหมคะตอนแรกหนูไปเช็คมาแล้วว่ามันราคา
ครับ
7,990
อาจจะพักกันแล้วก็10
ลดแล้วนะเหลือ 6,990
โอ้ย1,000เลยเหรอ
แต่ว่าพอ flash sale ปุ๊บ 3,990 พี่โค้ดแล้วพอหนูกดใส่ตะกร้าปุ๊บ 3,100 หนูจ่ายตังค์เลย
ทำไมลงมาอีกอ่ะ
ไม่รู้ คือแบบว่ามันถูกมากๆค่ะพี่โค้ดไม่ซื้อไม่ได้อะแล้วพอหนูก็ซื้อไปชิ้นแรก เสร็จปุ๊บหนูก็ออกมา อุ้ย flash sale อีกแล้ว <laughs> ยังอยู่ในเที่ยงคืนอยู่พี่โค้ดหนูก็เลยกดรัวๆเลยใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าโอนจ่ายไปปุ๊บโอ้โห10,000 กว่าบาทค่ะพี่โค้ด หนูไม่รู้ตัว หนูไม่รู้ตัวจริงๆ
คือเรื่อง 10,000 กว่าบาทเลยเหรอ
หนูไม่รู้ตัวหนูลบแอปทิ้งเลย
เดี๋ยวแต่ลบแอปแต่ได้ของถูกไหม
ได้ของค่ะแต่ว่า
แล้วของมาส่งยัง
ยังมาไม่ครบเลยตอนนี้
พี่อยากจะบอกว่าเรื่องการช้อปปิ้งเราศึกษาราคาเป็นเรื่องที่ดีแต่เรื่อง11 11 12เดี๋ยวนี้มันมีทุกเดือน11 11 12 12 1 1 2 2มันมีหมดแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อต้องใจเย็นอย่าวู่วามซื้อดีนะเราศึกษาถ้าคุ้มค่าเนี่ยพี่ว่าดีละแต่โอ้โห10,000
แต่มันเห็น
กว่าบาทเลยเหรอแล้วตอนนี้ใช้ชีวิตรอดยังไง
ข้าวกองค่ะข้าวเราไม่ต้องซื้อเพราะว่ามีข้าวกองหนูออกกองทุกวันเลยเสาร์อาทิตย์ก็ออกกองค่ะช่วงนี้ <laughs> รับงานหมดเลยนะคะเสาร์อาทิตย์รับงานออกกองแทนด้วยได้หมดเลยค่ะ
เดี๋ยว อ่ะงั้นเคสชาติพี่โอเคละไม่ต้องยืมตังค์พี่หรอกเพราะว่ามีทั้งข้าวกองมีทั้งข้าวในออฟฟิศพี่ว่ารอดงั้นเคสนี้ก็วันหลังห้ามช้อปปิ้งเยอะแล้วเดี๋ยวพี่จะช่วยเคสนี้โดยการไม่ให้ยืมเงินแต่ให้ยืมข้าวไปก่อน เดี๋ยวพี่จะซื้อข้าวสารให้สักกระสอบหนึ่งเอาไปกินแก้มกับเครื่องดูดฝุ่น
ที่สั่งมา
คนต่อไปมานี่เลยขอบคุณครับรายต่อไปเคสที่สองหน้าตาไม่น่าร้อนเงินเราอ่ะ
หนูมีภาระเยอะค่ะ
ภาระเรื่องอะไร
หนูต้องเกริ่นก่อน คือหนูอะไม่ค่อยสบาย หนูก็ไปหาหมอบ่อย
ออฟฟิศเรามีประกันสังคมนี่
บางทีก็ต้องเกินบ้าง จ่ายเกินใช่
โอ้ โอเคเกินวงเงินจากที่บริษัทประกั่น
ใช ใช่ แล้วทีนี้หนูก็มีภาระใหญ่มากอีกอันนึง ก็คือ
นั่นคือ
ผ่อนบ้าน
อ๋อ นี่เข้าสู่อายุการผ่อนบ้านกันแล้วนี่อันนี้ดีเป็นเคสหนึ่งที่ดี
ค่ะ
พี่แนะนำว่าบางคนเนี่ยตอนเริ่มที่จะทำงานอ่ะบางคนจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันอยากจะต้องมีบ้านทีพี่อยากเห็นด้วยเรื่องความตั้งเป้าแต่ต้องลองดูว่าเราอะไหวไหมแล้วปริมาณมันได้เท่าไหร่แต่อย่างกิฟเนี่ยพี่เข้าใจว่าทำงานจุดหนึ่งเริ่มอยากมีบ้าน
ไหวไหม เริ่มเก็บเงินแล้วใช่
แล้วเปรย์ช่วงนี้ขัดสนเยอะไหม
ก็ค่อนข้างเกือบติดลบเอาเป็นว่าเดือนชนเดือน
เกือบติดลบ สมมติว่าเงินออกวันที่28
เอาจริงๆหมดตั้งแต่3 โอนค่าบ้านก็เกือบครึ่งหนึ่งของเงินเดือนแล้วเรา
แล้วกิฟอยู่ไงอ่ะ
เอาเงินเก็บดึงออกมา
หมุนมีการหมุน
อาหมุนใช่
หมุนใช้
ใช่ค่ะ
อันนี้ดีว่ายังมีเงินเก็บก็ยังถือว่ากิฟยังทำตัวดีเพราะฉะนั้นเวลามีเงินต้องหันเก็บไม่ใช่ว่ามีเงินเทหมดมีเงินเทหมดไม่ได้นะ
อืม ใช่ แต่ก็เกือบแล้วช่วงเนี้ย
ช็อต
<laughs> ช่วงสิ้นปีก็จะแบบว่านิดนึง
คิดว่าขาดเท่าไหร่เดือนนี้ขาดเท่าไหร่
ประมาณ15,000ค่ะ
ยืมเยอะมาก ทำสัญญาเลย นี่พี่จะบอกให้ฟังพี่อ่ะให้คนยืมเงินเยอะไอ้ที่ยืมเงินพี่ส่วนมากตอนนี้ไม่เป็นเพื่อนกับพี่แล้วยืมอ่ะต้องคืนนะคุณคนยืมท่านคุณดูทั้งหลายอ่ะคนที่เขาให้คุณยืมอ่ะแปลว่าเขาน่ารักกับคุณถ้าคุณไม่มีจริงคุณต้องพยายามอัปเดตให้เขาฟังไม่ใช่ว่าพอไปทวงแล้วโดนด่ากลับ
เออ ใช่กลายเป็นว่าคนทวงอ่ะหน้าบางไปเลยแบบเขิน <laughs> เข้าใจ
ใช่เข้าใจพี่ใช่ไหม อันนี้พี่พอช่วยได้แต่จริงๆกิฟถ้ากิฟอยากยืมจริงพี่มีตัวช่วยหนึ่งนะสำหรับคนที่ดูอยู่แล้วไม่ได้รู้จักกับผมนะซึ่งไม่ต้องรู้จักผมในการยืมเงินผมอย่างเดียวก็ได้นะคือมันมีบริการชื่อว่า
อะไรคะ
Line BK นะฮะเป็นบริการใหม่จาก Line ที่เราสามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ง่ายๆผ่านแอปนะฮะสมัครเปิดบัญชีก็ง่ายแค่กดบน Wallet Tab นะใน Line ได้เลยจบเลยซึ่งจะบอกว่า
อ๋อ
Line BK ทำอะไรได้บ้างมันคือสามารถจะโอนเงินจ่ายเงินแล้วจะบอกว่าทั้งหมดทำได้ง่ายไม่ต้องสลับแอปไม่ต้องจำเลขบัญชีหรือไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะโอนเงินผิดคนอีกต่อไป
อ๋อดี
มันมีสิ่งหนึ่งที่พี่เอกกิฟนาชอบคือผมว่าทุกคนชอบแหละคือการมี notification ใช้แจ้งเตือนทุกครั้งเวลาทำธุรกรรมทางการเงินนะเพราะฉะนั้นนี่ปลอดภัยอุ่นใจแน่นอน
อ่า
Line BK เนี่ยดีคือ service เขายืมเงินเนี่ยบางทีเราไม่ต้องมายืมคนอื่นเรามั่นใจถ้าคุณมั่นใจว่าคุณยืมเงินระยะสั้นคุณยืมเลย แล้วเดี๋ยวคุณจ่ายเอา
ต้องมั่นใจด้วยว่าคุณมีคืน
คุณมีคืนอย่างนี้ระยะสั้นไม่ต้องไปนั่งบางทียืมเงินก็ไม่บางทีเสียเครดิตหรือบางทีก็เขินแต่กับพี่อะกับเรากันเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวออกไปข้างหน้าก็เซ็นสัญญาตรงนั้นได้เลย
อืม <laughs> แล้วก็หักเงินเดือนหนูไปแต่ละ
หักเงินไปเลยเงินจะเข้าที่บัญชีเราแล้วออกมาทางพี่เลย อันนี้เผื่อกิฟหรือคนที่ดูอยู่สนใจเดี๋ยวเรื่องขั้นตอนสมัครเดี๋ยวเล่าให้ฟังทีตอนท้ายคลิปเนาะมีอีกไหมบริษัทเราคนร้อนตังมีอีกไหม
อืม มีอีกค่ะ
ไปเรียกคนร้อนตังมาอีกแต่ดีแล้วผ่อนบ้านอย่างตรงไหนยังของไม่หายไปไม่เหมือน11 11 flash sale ด้วยเหรอ
พี่โค้ด
เราด้วยเหรอ
เนี่ย
เราขาดอะไรชีวิตเราขาดอะไร
ขาดผู้ชาย
ยืมเปย์เหรอ
เราอดได้แต่ผู้ชายต้องอิ่ม
ไม่เอานะคนทำงานวงการบันเทิงไม่เอานะบอกว่าอย่าทำแบบนี้นะไอ้พวกเริ่มมีตังค์มีชื่อเสียงเริ่มมีฐานะหารักแท้
แล้วก็ เออก็เลย
เปย์รักแท้
<laughs> แล้วก็
รักแท้หายไป รีบไปทำอะไร
ก็คือหนูชอบเล่นเกมไง แล้วแบบเวลาสกง skin เวลามันสวยอะของมันต้องมี แต่ว่าสิ่งแรกที่เราทำก็คือผู้ชายต้องมีก่อน ก็เลยเอาไปให้ผู้ชายก่อน
อ่ะพูดกันตรงบอลลูนเป็นกระเทยที่เล่นเกม
เล่นเกม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สายเปย์เกมอ่ะมันพี่เข้าใจได้แต่นี่เป็นสายเกมไม่พอติดผู้ชายคือเปย์เกมให้ผู้ชาย
อ่า มันก็เลย <laughs> มันเหมือนแบบ double เนาะชีวิตจริงก็ต้องเปย์แล้วพอในเกมมันก็ต้องเปย์อีก
โอเคพี่เตือนแบบนี้แล้วกันพี่เตือนน้องในฐานะพี่รักน้องและรักหลายๆคนคุณอยากจะเปย์ใครคุณเปย์ได้แต่กรุณาช่วยเปย์แล้วให้ของเป็นชื่อคุณสมมุติว่าเปย์เนี่ยเกมเนี่ยเธอเอา
ได้ได้ ได้ค่ะ อ่า เรา
account เราไปเล่น
อ๋อเออว่ะแบบว่าเราเติมเข้าเราใช่ไหม
ไม่ใช่ว่า แต่คุณเอาไปเล่นเลยเอาไปใช้เลยจนคุณพอใจ
แล้วถ้าวันหนึ่งเราไม่คุยกับเขาแล้วอ่ะ
ก็เอาให้เขาคืนมาหรือว่าในเรื่องรถคอนโดบ้านอ่ะอีกหน่อยซื้อโทษนะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยความหวังดีคุณรักใครคุณเปย์ได้แต่คอนโดชื่อเราได้ไหมแต่เราจ่ายหมดไม่ใช่ว่าโอ้เปย์คอนโดเปย์รถโอ้โหให้เขาหมดเลย
อ่าอ่า งั้นคนที่จะเข้ามานะคะขับรถเป็นและมีใบขับขี่เพราะเป็นชื่อเราเป็นรถเรา
แล้วอีกอย่างเปย์แต่พอดี
อ่า
มีเรามี100ไม่จะไปเปย์เขาหมดเราเปย์สัก10 20พอ
50ใช่ไหมแบ่งกันครึ่งครึ่ง
เอาแล้วแต่พวกแก นอกจากเปย์ผู้ชายเรื่องเกมละอะไรอีกหมดยัง
เครื่องสำอาง
ผู้ชาย
หนูเป็นของหนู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 
อ้าว
ของหนู หนูเป็นคนที่ซื้อเครื่องสำอางบ่อยมากคืออย่างนี้เราเป็นคนหน้าใหญ่เราอ้วนเราใช้เครื่องสำอางเยอะเรามันเปลืองมากเดือนหนึ่งใช้แป้งกี่ตลับนึกออกไหม
เหมือนกันเลยขาดเท่าไหร่สมมติขาดกลมๆเท่าไหร่
ถ้าเป็นชีวิตแบบบอลลูนแบบไม่ติดขัดน่าจะอีกสักประมาณสัก3-4 พัน5,000ประมาณนี้แหละ
ถ้าพี่ต้องช่วยจริงๆพี่ช่วยครึ่งเดียวถือว่าพี่ช่วยฝั่งน้องพี่ไม่ช่วยฝั่งผู้ชาย
ได้3,000
เฮ้ย มัน
อ่า
5,000มันหารครึ่งยังไงได้2,000ได้3,000 วะ
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
เอาต่อไปมารูนไป
ขอบคุณค่ะ2,500เคาะค่ะ
โอ้ปวดหัวเลยอ่ะเราด้วยเหรอเฮ้ยล่าสุดเห็นเราในบรีฟดูดีมากเลยนะ
มันอยู่แล้วพี่โค้ด
ดูดีมากเลยดูดีมากเลยบรีฟไปดูได้นะฮะอ่ะยังไง
พูดตรงๆกันนะพี่ ขอยืมเงินหน่อย หมดแล้วจริง
หมดอะไร
พี่ดูวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว17แล้วนะ17 18แล้วนะครึ่งเดือนก็หมดแล้วนะผมอ่ะ
เอ้าเงินชื่อเขาบอกเงินเดือนก็ต้องเป็นเงินที่ใช้ทั้งเดือน
อันนี้เงินครึ่งเดือน
โอ้ยหมดไปกับอะไรอ่ะ
เหล้ากินเหล้า
ไม่ได้เรื่องดื่มพี่เข้าใจแต่ดื่มอะไรดื่มทำไมมันแพงขนาดนั้น
ก็ผมกินเบียร์ไม่ได้ไงผมก็ต้องกินเหล้าก็แพงค่ามิกเซอร์อีก
อ๋อแต่นี่กินที่บ้านป่ะ
ใช่ กินร้านพี่
สายปาร์ตี้อันนี้พี่พูดตรงๆเลยนะผมโอเคผมไม่ว่าผมว่าปาร์ตี้เป็นเรื่องปกติผมไม่ก็ปาร์ตี้นะฮะแต่ว่าคุณต้องลดเรื่องปาร์ตี้แบบนอกสถานที่นะเพราะบางทีไปเที่ยวที่ออฟฟิศเราอยู่ทองหล่ออ่ะโอ้บางร้านเข้าไปมิกเซอร์ขวดละ80 100นึงตกใจนะคือไปอ่ะได้แต่มันต้องบ้านบ้างไปร้านบ้างสลับกันไปที่ที่บ้านเนี่ยมันมีข้อดีหลายส่วน1ถูก2อร่อยเพราะว่าสั่งอะไรมากินได้ข้อ3คือปลอดภัย
แต่ผมกินวันนั้นไม่ปลอดภัยนะพี่เดินเตะตู้เย็นพังเลย เมาจัด
ก็กินให้มันน้อยๆหน่อยเอาแต่พอดีแล้วยังไงแล้วมันหมดไปเมื่อไหร่เนี่ย
เมื่อวานเลย เนี่ยวันนี้ดูตายังแดงแห้งอยู่เลยนะ
ไม่ได้อย่างเงี้ยได้เกียรติต้องดัดนิสัยอย่างนี้ไม่ให้ยืม
อ้าว
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวไม่กี่วันเดี๋ยวพี่ชวนไปปาร์ตี้แทนช่วงนี้ก็เอาตัวรอดด้วยเนี่ยบะหมี่กึ่งตามตู้ตามอะไรของพี่ไปก่อน
ได้ครับ
ออฟฟิศเรามีอีกไหมคนแบบคนที่อยากมายืมเงินพี่อะ
คนนี้ปรมาจารย์สอนกินเหล้าผมเลย
อ๋อตัวพ่อเหรอ
ตัวพ่อเลยคนนี้
ตัวนี้บอกเลยว่าเป็นพิษร้ายขององค์กรจริง นี่ไอ้เบสบอกว่าเราตัวพ่อนะไอ้เบสบอก
ทำไมไม่ให้ผมเข้าก่อนมันบ้างอะ
ไอ้ไม่ได้ลิงต้องตัวปิดท้ายเลยเพราะว่าเบสนี่เขาบอกเลยว่าลิงเนี่ยชอบชักชวนเขาไปปาร์ตี้
อ๋อครับผม คือจริงๆมันมีรุ่นพี่ผมในวงการบันเทิงเรียกว่ารุ่นพี่ดีกว่าแต่ผมไม่ pinpoint ถึงใครเสียงเขาจะมารุ่นพี่ในวงการบันเทิง
อ้าวไอ
แต่ผมไม่บอกว่าถึงใคร
ตัวนั้นเหรอไอตัวนั้นตัวปาร์ตี้ป่ะ
เขาคือผีที่กระหายยามราตรี
อ๋อ
ผมบอกได้เลยว่าถ้าใครไปย่านซอยมหาดไทยหรือแถวรามคำแหงหรือโชคชัย4คุณมีโอกาสเจอเขาประมาณ 80% ผมไม่ได้พูดนะ
ไอหน่องแม็กนี่นะ อ้าว
ผมไม่ได้พูดถึงใคร
ไอหน่องนี่ก็เป็นคนที่ปาร์ตี้แล้วเครื่องติดคนหนึ่งเหมือนกัน
มันไม่ใช่เครื่องติดมันลงไม่ได้ เป็นพวกที่เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
แล้ววันนี้ขัดเหลืออะไรวันนี้มีอะไรให้พี่ช่วย
ช่วงนี้ผมต้องบอกพี่โค้ดเลยว่ามันสิ้นปีแล้วคนที่ผมสนับสนุนอยู่ต้องการใช้เงินทุนเยอะ
คืออะไรเราไปโอชิใครวะ
มันเรียกว่าเดี๋ยวนี้เราใช้แอปพลิเคชันให้มันเกิดประโยชน์ครับพี่โค้ดบางทีเขาเต้นให้เราดู แล้ว
เข้าใจแล้วว่าสรุปก็คือไปจ่ายตามแอปเข้าใจแล้ว
ครับ
ไปได้ไปหาความรักแท้ตรงนั้นก็ได้แต่ว่าต้องดูแลเงินกระเป๋าตัวเองด้วย
ไม่ใช่ความรักแท้ ฉาบฉวยผมชอบอะไรฉาบฉวย
เอากี่บาทพูดต่อหน้าคนดู
10,000 10,000 10,000
โอ้โหเอาไปทำอะไร10,000
ครึ่งหนึ่งผมจะลงทุน
ลงทุนกับอะไรอ่ะ
หวยงวดหน้ามันกำลังมา ผมครับผม
ไม่ได้เอาเป็นว่าไม่ให้แล้วกัน
เอ้า
ให้ได้เฉพาะแค่กินพี่ให้ยืมได้นิดเดียว
เฮ้ยผมหิวพอดีเลยพี่
เอาไป1,000 2,000 1,000พอแล้วข้ามไปเปย์น้องอีกแล้วนะ
ไม่ได้ดิ
นี่ตัวอย่างของคนที่เปย์ใช้เงินไม่ถูกต้อง
พี่พูดกับดร.เลิฟไม่ถูกต้อง
อ้าวไอ้ดร.เลิฟพี่มีเรื่องเล่าให้ฟัง
ครับผม
ตอนนี้มันมีบริการชื่อว่าวงเงินให้ยืมนะฮะยืมง่ายอนุมัติไวไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนวิธียืมง่ายมากนะครับเข้าหน้าหลักของ LINE BK นะฮะเลือกแถบเมนูวงเงินให้ยืมจากนั้นกดรับทราบนะครับยอมรับข้อมูลและกดสมัครเลยจากนั้นกรอกรายละเอียดตามที่กำหนดไว้นะครับกดยอมรับข้อมูลการขอสินเชื่อและยอมรับข้อกำหนดและเงื่อนไขต่างๆนะฮะจากนั้นเราก็ระบุบัญชีที่จะทำการหักชำระได้เลยจากนั้นก็กดยืนยันการสมัครจบละเรียบร้อยต่อไปก็คือวิธีการเบิกเงินอันนี้ง่ายเหมือนกันนะฮะก็คือเข้าบัญชี
โอ้โห
LINE BK เราเลือกวงเงินให้ยืมเหมือนกันจากนั้นเลือกเบิกเงินนะฮะเลือกได้ว่าจะเบิกแบบพร้อมใช้หรือเบิกผ่อนชำระมี2แบบนะลิง
ครับ
จากนั้นเราก็ระบุจำนวนเงินที่ต้องการเบิกได้เลยแล้วก็เลือกบัญชีที่เงินจะโอนเข้านะฮะจากนั้นตรวจข้อมูลและกดเบิกเงินจากนั้นตัวระบบจะให้ใส่พินเพื่อทำการยืนยันพอทำรายการเสร็จปุ๊บเงินก็จะเข้าบัญชีปั๊บเลยไม่เหมาะคนแบบไหนไม่เหมาะคนที่ยืมไปจ่ายพวกเปย์น้องสาวๆไม่เหมาะคนที่ไปกินเหล้าไม่เหมาะ
โอ้หลายโดนว่ะ
พี่เคยยืมเงินเหมือนกันแล้วบางทีเราการเป็นเราไปยืมเงินเรารู้ด้วยซ้ำว่าเราจะได้เงินเดือนหน้าแต่การจะไปยืมเงินคนบางทีเราเกรงใจอะอย่างเงี้ยมันบางทีสบายใจกว่าและไม่เสียเครดิตด้วยเนาะตอนนี้นะได้ร่วมลุ้นรางวัลกับ
ครับ
LINE BK ไปยกกล่องนะฮะทุกสัปดาห์ตั้งแต่วันนี้นะ
อืม
จนถึงวันที่3มกราคม64นะครับและเมื่อสมัครวงเงินให้ยืมนะฮะภายในเดือนธันวาคมนี้นะฮะรับฟรีดอกเบี้ย 0% นาน2เดือนนะฮะอันนี้เหมาะเลยว่าย้ำเลยนะเหมาะกับคนที่ต้องการหมุนเงินระยะสั้น ตัวเองมีระเบียบการเงินที่ดีและสามารถใช้จ่ายได้เพราะบางทีทุกคนก็มีปัญหา
ใช่ถูกต้องที่พูดถูก
อย่างเช่นบางทีอย่างเช่นอยู่ดีๆแม่เกิดขอมีเงินต้องขอด่วนไปทำอะไรแม่ลิงอยากมีกฐินด่วนคนนู้นอยู่ดีๆรถต้องซ่อมศูนย์ด่วนอันนี้มันเหมาะมากสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับและช่วงปลายปีน่าจะต้องมีการใช้เงินเยอะบางคนจะเอาเงินไปให้ที่บ้านบางคนจะเอาเงินไปทำอะไรต่างๆก็แนะนำนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
service ดีๆจาก LINE BK เนาะ
ใช่ครับ
แต่ย้ำนะย้ำนะต้องมีระเบียบทางการใช้เงินมากๆนะวันนี้เราลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
บ๊ายบายให้100
อ้าวเมื่อกี้บอกพัน
100เดียวขาดตัว บายลิง
ผมชอบซื้อตั๋วเข้าไปเพื่อเข้าห้อง private เรียกว่าห้อง V
อ๋อมีห้องวีด้วยเหรอ
มีห้อง V ก็คือจะมีแจกพวกวิดีโอ
เดี๋ยว
ครับผม
อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละแล้วเขาสรุปเขาเรียกชื่อไหม
บางทีเรียกสมมุติเราใส่ไป500นี่กำลังจะเรียกปุ๊บ1,500ขึ้นเรียก1,500ก่อนเลยแล้วเรายอมไม่ได้ไงเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ยอมไม่ได้เราต้องขึ้นจุดสูงสุดของวงการนี้เพียงแค่เรียกชื่อเราครั้งเดียว